เมื่อตอนต้นเดือนมาเก็บดอกผักหวานไปแกงแล้วครับ อร่อยดี เห็นฝนมันตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นึกว่ามันจะออกยอดผักหวานสวยๆ นี่ผักหวานไม่มียอดเลย มีแต่ใบอย่างเดียว แต่วันนี้มาดูอีกทีหนึ่ง แต่มาดูแล้ว ดอกก็แห้งหมดแล้วครับ เห็นว่ามีฝนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คิดว่ามันจะออกทอดยอดสวยๆ แต่ไม่มี เหลือแต่ใบเขียวๆ อย่างนี้แหละครับ ต้นผักหวาน โอ้ อาหารป่า ผักป่า ผักติ้ว ผักติ้วกำลังทอดยอดแล้ว ยอดผักติ้ว แต่ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เพิ่งทอดยอดออกมา ยอดยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ คือยอดผักติ้วครับ ดูครับ ยอดผักติ้ว นี่ก็คือดอกติ้ว ดอกติ้วบาน
ของแท้นะคะ ไปกินสกลเด็ดค่ะ เด็ด จะทำน้ำปลาหวานเมืองสกลกิน เอาหม่องต่ำๆ นี่แหละ เตี้ยไป ไม่ถึง เตี้ยไป
มีเวลาเล็กน้อย พอได้มาเลาะดู ดูไร่ดูนาอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ นาตีนบ้านก็มีหลายๆ อย่างอยู่นะครับ จะพาไปดู ก็มีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่แถวนี้เยอะเลยนะครับ โคกไก่ ไก่บ้าน เลี้ยงเองเลี้ยงปล่อย เยอะเหมือนกัน ไก่บ้าน เอาเหลืออันเดียวนี่ มันจะไปแย่งกันอยู่ เหลืออยู่อันถุงหนึ่ง มะม่วงอะไรนี่ มีทั้งลูก มีทั้งดอก ไปดูผักหวานก่อน สระเลี้ยงปลาก็แห้ง บ่อปลาแห้งหมดแล้ว เอ้า ต้นลำไยต้นนี้ตายบ่ ยังไม่ตาย ผลิใบ ไม่ออกลูก ดอกแห้งหมด ติดไหมลูก ไม่ติด ไม่ติดลูก บ่อปลาล่ะ บ่อนี้ไม่แห้ง ยังอยู่ เยี่ยมต้นลำไยอีกที โอ้ ขอไป เยี่ยมต้นผักหวานอีกทีนึง เมื่อตอนต้นเดือน มาเก็บดอกผักหวานไปแกงแล้วครับ อร่อยดี เห็นฝนมันตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นึกว่ามันจะออกยอดผักหวานสวยๆ นี่ผักหวานไม่มียอดเลย มีแต่ใบอย่างเดียว ผักหวานป่าครับ ดอกก็เริ่มแห้งตายหมด ไม่ออกลูก ผักหวานป่าต้นเก่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม เมื่อตอนที่แล้วเราได้มาเก็บดอกผักหวาน แต่วันนี้มาดูอีกทีหนึ่ง แต่มาดูแล้ว ดอกก็แห้งหมดแล้วครับ เห็นว่ามีฝนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คิดว่ามันจะออกทอดยอดสวยๆ แต่ไม่มี เหลือแต่ใบเขียวๆ อย่างนี้แหละครับ ต้นผักหวาน ผักหวานป่า ผักหวานนา อันนี้สงสัยต้นลูกมันหนึ่ง ต้นลูกจะขึ้นมาทดแทนอีกทีหนึ่ง เอ้า ไม่แน่ใจว่ามันจะออกยอดสวยๆ อีกไหมครับ เพราะว่าใบมันไม่ร่วงเลย จริงมันต้องเด็ดใบออกเนาะ เพื่อจะให้มันออกยอด ก็จะได้เก็บยอดมันไปแกง มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยครับ โอ้ อาหารป่า ผักป่า ผักติ้ว ผักติ้วกำลังทอดยอดแล้ว ยอดผักติ้ว แต่ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เพิ่งทอดยอดออกมา ยอดยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ คือยอดผักติ้วครับ ดูครับ ยอดผักติ้ว นี่ก็คือดอกติ้ว ดอกติ้วบาน คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ ดอกติ้ว ผักติ้ว ผักหวาน อยู่รวมกันหมดเลยครับ อยู่ในทุ่งนานี่แหละ โอเคครับ ต้นนี้มะม่วงเปรี้ยวเนี่ย ผักเม็ก หมากขะเม็กหล่นหมดแล้วเนี่ย ขะเม็กสุกแล้วร่วงหมดแล้ว
ของแท้นะคะ จะไปกินสกล เด็ดค่ะ เด็ด จะทำน้ำปลาหวานเมืองสกลกิน เอาหม่องต่ำๆ นี่แหละ เตี้ยไป ไม่ถึง เตี้ยไป ถึงไหม
มีด้านนี้เดี๋ยวสวยๆ ลูกสวยๆ
ระยะนี่แหละ
เก็บมะม่วงไปกิน กินกับปลา
ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวๆ
เอาไปกินกับปลาแดกหวานบ่ ปลาร้าหวาน
ปลาร้าหวาน
ปลาร้าไทยหวาน
กับปลาร้าไทย
ปลาร้าไทย ปลาร้าหวาน เออ ดกอยู่เหมือนกันเว้ยต้นนี้ก็
เออ ดก มันจะร่วงเป็นซื่อๆ นะ แล้วก็มันมีอีกต้นหนึ่งที่เป็นกระสอ
ออกลูกอยู่บ่ต้นนั้นนะ
ฮะ
มันออกลูกอยู่บ่
นี่ไง เต็มต้นเลยเนี่ย กระสออันนั้นค่ะ
ต้นนั้นดิ อยู่พุ้นน่ะ ดกแต่ว่ามะม่วงอะไรมัน ม่วงไข่ปลาป่ะ
ต้นไหนไข่ปลา
โอ้โห
เออ ใช่ มะม่วง มะม่วงไข่
มะม่วงป่า มะม่วงไข่ปลา
เออ เอาตัวนี้เรามา
มะม่วงไข่ปลากินสุก
ใช่ มะม่วงไข่ปลากินสุก
คุณตาเอารถมาแอบจอดลมอยู่
เข้าไปเซอร์เลยนะ
เอา เราก็ไปงานเราแล้ว แม่นไปโอไปเบิ่ง เอารถไถไปเบิ่งอันนั้นมั้ง ที่เขาให้เฮ็ดถนน เฮ็ดทางลงนาเขานะ
แม่แอดกลาง
โอ้ สระนี่ เหลือแต่กุ้งกับปลาน้อยแล้วมั้งนี่ แมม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 
มีต้นไม้บ่ต่อ อารมณ์อำลอมอยู่จ้ะ
ม่วงไข่ปลา มันสุก มันจะสุก มันจะหวาน ม่วงนี่ เอ๊ะ ทำไมมันแตกวะ
ความแตกต่าง
แตกต่างของแต่ละลูกแต่ละชนิด
อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงกระโสย อันนี้มะม่วงไข่ปลา
ไข่ปลา
มีต้นเดียว
เอาไว้กินสุกมะม่วงไข่ปลาเนี่ย
ใช่
ถ้ามันไม่สุกเนี่ยมันจะ
โอ้ ตัวนี้แมงกินเลย
ไม่มันสุกมันจะเปรี้ยวระเบิดระเบ้อเลยล่ะมะม่วงอันนี้นะ
โอ้ย ดูแตกเลย
เดี๋ยวดิ
ลูกมันใหญ่ มันแตกเลย แตกหมดเลยนี่ มันกำลังเป่งๆ มันจะแตก เพราะว่าลูกมันแน่นมาก
เดือนเมษามันจะสุก
ไอ้ต้นนี้ สวยมากๆ เลย หมีมาแม่หมี ไปเอามะม่วงกระโสยพุ่นปะ
ไป
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันยังอ่อนอยู่ ถ้ามันแก่จัดนะ มันจะออกมันๆ หน่อย มันจะเหมือนม่วงเขียวเสวยนะ
เอาต้นนั้นออกเปรี้ยวต้นนั้นนะ
ม่วงเปรี้ยวเนาะ
มะม่วงเปรี้ยว
ม่วงกระสอ
ม่วงกระสอ
โอ้ย ลำไย มันก็จับลูกอยู่
ลำไยออกลูกเป็นมะม่วง นี่มันแม่นหรอ โอ้ย แซ่บค่ะเด้อ
อยู่บันไดหั่นเด้
ฟ้าค่ะเด้อ เอาสักโขงนึง
นี่มะม่วงสอนี่ก็กำลังสวย มะม่วงกินน้ำปลาหวานอ่ะนี่ มะม่วงนี่
สวย มะม่วงนี้มันจะหอมยาง
เห็นได้ไหม มันบอกที่วางกูลืออยู่ ไม้มาซอย กล้วยมันไม่พอน้ำนี่ ลีบหมดเลยกล้วยพวกนี้ ออกลูกแล้วก็ไม่พอ นำมาสอยมะม่วง เดี๋ยวเลย เอาไปวางก่อนนั่นแหละ
อยากจะวางอยู่นะ
มันย้อนแสง
อ้าว หล่นแล้ว
ไม่เป็นไร หล่นมัน ตรงนี้มันมีหญ้า
โอ้โห เดี๋ยวดูซิ ดูซิ
ปลายเกี่ยวนะ เกาะเอา
สกิลการ สกิลสายตา ไม่ได้ดิ สายตาไม่ได้ดิ นี่แหละ
เกี่ยวให้เป็น ต้องเกี่ยวให้ถืกข้อ ถืกข้อ ย่อให้ถืกป่องครับ ยอให้กี่ป้องมันจะสวยใส่มือ
ก็เรียบไปแล้ว
อ๋อแล้วก็เหยียบอันที่มันหล่นลงมาแล้วนะ
ยัง โอ้ โห
อ๋อโอเค
เอาไว้ไหนเนี่ย
เยอะก็เอามาไปเก็บ
เอาไปเก็บ ดูก่อน
แล้วจะเป็นเกี่ยว ต้นผักพื้นบ้านเนี่ยผักพื้นบ้านเนี่ย ออกรสขมๆหน่อย น่าจะเป็นสมุนไพร ผักม้วนมัน นี่ก็บ่อปลาอย่างเดียวนะ แห้งหมดเลยบ่อปลาก็ ลึกสุดๆ ดูมะม่วงหลังบ้าน มะม่วงหลังบ้าน ลูกกำลังสวยเลยดกสุดๆ นี่ก็มะม่วงหลังบ้าน พืชผักสวนครัวโอเคเต็มบ้านเลย มะม่วงหลังบ้านครับ หลังบ้านก็มีมะนาวเนี่ยมะนาวหลังบ้าน แล้วก็ต้นกล้วยหลังบ้านกล้วยหอมหลังบ้าน นู่นก็ลำไยหลังบ้านโอ้เยอะของกินของบ้านนี้ ของหลังบ้านทั้งนั้น นี่ก็มะม่วงข้างบ้าน มะม่วงข้างบ้านปลูกผสมกับ มะนาวข้างบ้าน มะนาวข้างบ้านมะม่วงละข้างบ้าน กำลังออกลูกงามๆ นี่ก็มะนาวข้างบ้าน นี่ครับมะนาวข้างบ้านครับ